คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางจากสำนักดังมาฝากท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก เมษายน หกสี่ ที่จะถึงนี้นะครับก็มาจากสำนักเลขพิเศษแอดสุยคนคอหวยอาจารย์พรหมเมธ และจ่าชิตอาจารย์วิเชียร บาหยันและก็อีกหลายสำนักนะครับล้วนแต่เป็นสำนักดังครับผลงานงวดที่ผ่านมาก็เข้ากันทุกสำนักเลยนะครับ เราไปดูสำนักแรกกันเลยครับ ก็เป็นสำนักคนคอหวยครับผลงานงวดที่ผ่านมาครับให้เลขวิ่งบนเลขศูนย์ก็เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เลขชุดเจ็ดศูนย์ก็เข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับ ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมครับงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่คนคอหวยให้วิ่งบนเลขหกตัวเดียวและชุดสองตัวศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหก สามหก หกหก งวดนี้บนมีเท่านี้รวยครับลงวันที่ สองทับสี่ทับหกสี่ ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับคนคอหวยผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของแอดสุยครับผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนหกสี่เลขชุดสองตัวศูนย์ห้าก็เข้าแบบตรงๆที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับกรอบสี่เหลี่ยมแดงๆครับ ก็เป็นวันที่สิบหกเมษายนหกสี่แอดสุยให้เลขชุดสองตัวมาเช่นเดิมครับได้แก่สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง สองศูนย์ครับท่านผู้ชมก็จับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับแอดสุยก็ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับ แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดสุยครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของอาจารย์วิเชียร บาหยัน สี่สิบสอง ชุดบนล่างครับอาจารย์วิเชียรก็ให้มาสี่สิบสองชุดนะครับเป็นชุดสองตัวครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอตัดเล่นได้เลยนะครับมีเจ็ดศูนย์ แปดหก เก้าสอง ศูนย์แปด หนึ่งสี่ สองศูนย์ สามหก สี่หนึ่ง ห้าเจ็ด หกสาม เจ็ดเก้า แปดห้า เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง สองแปด สามสี่ สี่ศูนย์ ห้าหก หกสอง เจ็ดแปด แปดสาม เก้าเก้า ศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่ง สองเจ็ด สามสาม สี่เก้า ห้าสี่ หกศูนย์ เจ็ดหก แปดสอง เก้าแปด ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ สองห้า สามหนึ่ง สี่เจ็ด ห้าสาม หกเก้า เจ็ดห้า แปดหนึ่ง ครับ เป็นเลขชุดสองตัวบนล่างสี่สิบสองชุดของอาจารย์วิเชียร บาหยันครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์วิเชียร บาหยันครับ เราไปดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักสรุปเลขสดจ่าชิตครับผลงานโดดเด่นมากทีเดียวครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่ที่ผ่านมาสรุปเลขสดจ่าชิตก็ให้เลขบนเลขสองล่างเลขห้าครับ เลขสองก็เข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์เลขห้าก็เข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับเข้ากันทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ และชุดสองตัวบนครับสองเจ็ดก็เข้าแบบโต๊ดที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ และชุดสองตัวล่างห้าศูนย์เข้าแบบกลับที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับ เลขวิ่งบนล่างแม่นมากครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับท่านผู้ชมขวามือของท่านผู้ชมงวดสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สรุปเลขสดจ่าชิตให้เลขวิ่งหก สอง ห้า เก้า จับคู่ท้ายสองตัวเด่นหก สอง หก ห้า หก เก้า สอง ห้า สอง เก้า สอง หก ห้า เก้า ห้า หก ห้า สอง เก้า หก เก้า สอง เก้า ห้า ครับ และเป็นเลขสรุปเด่นบนให้เลขวิ่งบนหกมาครับแล้วก็สรุปเลขเด่นบนชุดสองตัวหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า ครับ และก็ สรุปเด่นล่างให้เลขสองมาครับท่านผู้ชมโดดโดดเด่นเด่นแล้วก็ชุดสองตัวสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า ครับ เราไปดูข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็เป็นข้อมูลของอาจารย์พรหมเมธ สิบหกทับสี่ทับหกสี่ ก็ให้เลขเด่นหนึ่งเด่นสามมาครับชุดสามตัว แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม ศูนย์ หก สาม ห้า หก สาม เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สอง สาม เก้า ชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เก้า แล้วก็ระวังเบิ้ลหาม แปด หนึ่ง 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 หก สาม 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 ครับก็เป็นข้อมูลจากอาจารย์พรหมเมธครับ ชุดสามตัวท่านผู้ชมก็หกประตูกันได้เลยนะครับชุดสองตัว ขึ้นบนลงล่างกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พรหมเมธครับ สำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักเลขพิเศษครับผลงานโดดเด่นอีกแล้วครับท่านผู้ชมเลขพิเศษงวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวมาครับชุดสองตัวเจ็ดศูนย์ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ เลขพิเศษให้ชุดสามตัวมาสามหกหนึ่ง หกหนึ่งแปด ชุดสองตัวหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปดและข้อมูลล่างชุดสองตัวสามหนึ่งสามห้า สามเก้าจับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับชุดสามตัวท่านผู้ชมก็หกหางกันได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเลขพิเศษครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนหกสี่ เลขชุดสามตัวเข้าแบบตรงๆครับท่านผู้ชมสองเจ็ดศูนย์ครับเข้าแบบตรงๆเลยครับแล้วก็เลขชุดสองตัวเจ็ดศูนย์ก็เข้าไปที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับเรามาดูในฝั่งขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับ งวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ ก็ให้ชุดสามตัวมาสองห้าเก้า แปดห้าเก้า สี่เก้าแปด หกเก้าหก สองเก้าแปด ชุดสองตัวบนล่างนะครับได้แก่เก้าห้า เก้าแปด เก้าหก ห้าแปด สองแปด หนึ่งแปด หกสอง หนึ่งสอง ห้าสอง ห้าหนึ่งครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอตรงนี้ไว้เลยนะครับให้มาแม่นมากครับ งวดที่ผ่านมาสองเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยนะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับข้อมูลที่แอดให้มาท่านผู้ชมก็เก็บไว้ก่อนครับลองไปเทียบกับสำนักอื่นดูครับใกล้วันหวยออกชุดไหนตรงกันชุดไหนเหมือนกันก็จัดกันได้เลยนะครับและแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีความโชคดีในวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ